ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้นะฮะ จะมานำเสนอนะครับpower meter นะครับเครื่องวัดพลังงาน ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเรานะครับ วันนี้การใช้งานก็ไม่ยากครับเพียงท่านเสียบ ปลั๊กไว้ก่อนนะครับจากนั้นค่อย นำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเสียบ อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ก่อนอื่นผมจะรีเซ็ตก่อนนะครับกดที่ปุ่มรีเซ็ต หน้าจอจะดับไปครู่หนึ่ง นะครับขึ้นมานะครับ ทุกอย่างก็จะแสดงนะครับ 0 0 0 0 0 หมดทุกอย่าง ผมจะเสียบปลั๊กนะฮะตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์พัดลมนะครับที่ทางร้านเรามีจำหน่ายนะครับเป็นพัดลม DC แต่ว่าใช้ อะแดปเตอร์ใช้ไฟบ้านร่วมด้วยนะครับได้นะฮะ ก็ ตัวนี้นะครับ จะทดสอบ โดยการ มาดูก่อนตัวเลขบอกอะไรบ้างนะครับตัวเลขด้านบน บอกเวลานะครับ ตัวนี้นะครับ2ถ้าเราเปิดครั้งแรกๆเนี่ยมันจะขึ้นเป็นวินาทีก่อนแล้วก็ไล่ไปเป็นนาทีนะครับ จากนั้นด้านนี้ก็จะเป็นชั่วโมงนะครับ ไฟนะครับอันนี้บอกไฟที่เข้านะครับ240เห็นไหมฮะ ดูไม่ชัด นี่แล้วกันนะครับ240 จุด กว่านะครับ240 โวลต์ความถี่50 เฮิรตซ์นะครับตอนนี้ก็ ไฟก็แรงดี อันนี้ บอกแอมป์กับ power factor นะครับเรายังไม่ได้ใช้งานนะครับอันนี้บอก วัตต์ต่ำนะครับต่ำสุดแล้วก็บอกวัตต์สูงสุดนะครับ อันนี้ก็บอกค่าพลังงาน นะครับ อันนี้ก็เวลาก็ประมาณ1นาที กว่า เราลองเปิดพัดลมนะครับ ตัวเลขก็จะเริ่มเดินนะครับเวลาท่านจะมองเห็นนะครับ นี่นะครับตัวเลขเริ่มเดินนะครับ อันนี้บอกวันนะครับที่เราใช้งานมาแล้วกี่วันตอนนี้ก็0วันนะครับเพิ่งจะเริ่มเปิดเมื่อกี้พอเรารีเซ็ตไป อันนี้บอก กิโลวัตต์นะครับบอกนะกิโลวัตต์อาวนะครับ ทีนี้กดปุ่มฟังก์ชันดูนะครับ นี่นะครับแรงดันก็ลดลงมานิดนึงฮะเหลือ 238.8 นะครับ ความถี่เท่าเดิม แอมป์ครับมาดูครับ พัดลมตัวนี้นะครับผมกินกระแส 0.086 นะครับไม่ถึง 0.1 แอมป์นะครับ ไฟน้อยมากนะครับประหยัดมากนะครับแต่ว่านี่คือเบอร์1นะฮะ อันนี้วัตต์นะครับ วัตต์ต่ำสุดอยู่ที่ 6.2 วัตต์สูงสุด 13.4 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลอง เปิด นะครับ เร่งเบอร์อื่นดู นะครับ นี่พักหลวมไปหน่อย นะเดี๋ยวผมขยับให้ดูนะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้คือเบอร์1นะครับผมจะเปิดเบอร์2นะครับมาดูว่าจะกินไฟเท่าไหร่มิเตอร์จะบอกค่าต่างจากเดิมหรือไม่นะฮะ นี่ครับ ขณะนี้นะครับเปิดเบอร์2ครับก็ขึ้นมาอยู่12 10 กว่าๆนะครับ12 วัตต์ เบอร์3ครับ เนี่ยนะครับ ค่าจะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ15 กว่าๆนะครับก็ถือว่า ใกล้เคียงครับ เพราะว่าพัดลมตัวนี้เนี่ยสเปคเราจะอยู่ที่ สเปคพัดลมนะฮะอยู่ที่ 5 วัตต์นะครับ เกินไปก็จะเป็นค่าการแปลงพลังงานของอะแดปเตอร์อีกก็น่าจะตรงครับ ตัวนี้ก็ ท่านใดที่อยากรู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของท่านนะครับ กินพลังงานเท่าไหร่ นะครับก็ซื้อตัวนี้ไปติดตั้งนะครับใช้งานง่ายครับ ก็แค่กดส่วน คู่มือนะครับมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้คู่มือนะครับตัวนี้ นะครับ power meter นะครับ นี่ครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คงไม่ลำบากเท่าไหร่ นะครับก็จะบอก นะครับโหมดต่างๆที่มี นะครับ setting โหมดการตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็ใช้งานง่ายครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยพอเราปิดนะครับอันนี้ผมปิดพัดลมแล้วก็จะสังเกตได้ว่า ไฟนะครับแสดงสถานะเนี่ยตัวเลขแสดงสถานะนะครับก็เป็น0นะครับ พอเริ่มเปิดนะครับ ครั้งที่รันมอเตอร์นะครับที่มันสตาร์ทมอเตอร์เนี่ยกระแส มันจะกินพลังงานนะครับวัตต์ก็จะขึ้นสูงหน่อยแล้วค่อยลดลงมา เหลือปกตินะครับ พอผมเปิดเร่งนะครับมันก็จะค่อยๆไต่ค่าพลังงานขึ้นไปจนถึงรอบที่มัน เสถียรนะครับ 1 2 3ครับมี3เบอร์ครับพัดลมเรา ครับ เดี๋ยวโฆษณาพัดลมไปเลยในตัวด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นพัดลม DC ครับ12 โวลต์ครับ ขายดีมากครับตัวนี้ตอนนี้สินค้าหมดครับ จะโฆษณาทำไมเนาะ เอาเป็นว่านะครับตัวนี้นะครับ power meter นะครับบอกพลังงาน นะครับอยาก เอาไปใช้นะครับติดต่อได้ครับ SR Solar Cell นะครับราคาไม่แพงครับสวัสดีครับ